เมื่อกล่าวถึงการแสดงที่เป็นที่น่าจับตามองไม่สามารถมองข้าม เบนซ์ ชนกนันท์ ที่ได้มีโอกาสแสดงบทน้ำหอมในละครเรื่อง พรหมพยศ ที่นับเป็นผลงานเด่นของค่ายมีเดียสตูดิโอโดยมี โอ๊ต ชาคริต เป็นหนึ่งในนักแสดงร่วมเรื่องและต้องกล่าวว่าเคมีระหว่างพวกเขาทั้งสองนั้นทำออกมาได้ดีมาก ละคร พรหมพยศ สร้างความประทับใจให้ผู้ชมได้ไม่น้อยด้วยเสียงหัวเราะ และความสนุกสนานจากเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรักของสามพี่น้องที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆราวกับว่าโชคชะตาทำให้พวกเธอต้องเข้าสู่เรื่องราววุ่นวายมากมายทั้งนี้บทน้ำหอมเป็นของเบนซ์ ชนกนันท์ซึ่งเธอมีบทบาทเป็นพี่สาวคนโตของครอบครัวที่มีความเชื่อมั่นในความรักและเต็มไปด้วยความกล้าที่จะทำตามใจรักแม้จะต้องต่อสู้กับประเพณีและความคาดหวังในสังคมในยุคนั้น เบนซ์ได้เปิดเผยว่าเธอรู้สึกมีความสุขมากที่ได้รับบทน้ำหอมในละครนี้โดยบอกว่าพรหมพยศเป็นละครที่สนุกสนานเรื่องราวบอกเล่าถึงความรักอันหลากหลายของลูกสาว3คนในครอบครัว โดยแต่ละคนมีเส้นเรื่องความรักที่ไม่เหมือนกัน มีทั้งเรื่องซับซ้อนในความสัมพันธ์ทำให้ดูแล้วรู้สึกสนุกสนานและไม่เครียด ซึ่งนี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้ละครเรื่องนี้ดึงดูดผู้ชมมากมาย สำหรับการรับบทนี้เบนซ์กล่าวว่าเป็นเรื่องท้าทาย เพราะบทละครย้อนกลับไปสู่ปี 2513 โดยเฉพาะในเรื่องการใช้ภาษาและสำนวนที่ต้องตรงตามสมัยวิธีการพูดนั้นแตกต่างจากในปัจจุบัน การพูดตามบทเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก เนื่องจากคำพูดและรูปแบบภาษาต้องเป็นไปตามที่กำหนดไม่สามารถเพิ่มเติมคำพูดของตัวเองได้ แต่เธอเองก็รู้สึกสนุกสนานที่ได้เล่นบทน้ำหอมเพราะถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจ เมื่อพูดถึงการร่วมงานกับโอ๊ต ชาคริต เธอเผยว่าบรรยากาศในกองถ่ายและการทำงานร่วมกับพี่โอ๊ตนั้นสนุกมาก เราสร้างบรรยากาศให้ดูเหมือนเพื่อนมากกว่าการทำงาน ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเพราะอายุของพวกเขาใกล้เคียงกัน ซึ่งทำให้การทำงานในทุกวันเป็นเรื่องสนุกสนานโดยไม่มีความเครียด เบนซ์ยังได้กล่าวฝากถึงแฟนๆให้ลองติดตามละคร พรหมพยศ ด้วยโดยเธอคิดว่ามันเป็นละครที่ดูง่าย ไม่เครียดและสามารถเกิดการเรียนรู้ไปพร้อมกับความสนุก หวังว่าแฟนๆทุกคนจะได้รับความสุขไปพร้อมๆกับเราในการชมละครเรื่องนี้เช่นกันค่ะ ห้ามพลาดติดตามชมละคร พรหมพยศ ทุกวันจันทร์และอังคารเวลา 20:40 น.ทางช่อง 7 HD ซึ่งสามารถติดตามได้ทั้งช่องทางออนไลน์และแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อไม่ให้พลาดเหตุการณ์สำคัญในละครนี้สร้างความตื่นเต้นและความน่าสนใจให้แฟนๆ ได้มีส่วนร่วมตามตลอดเวลาทุกแมตช์